สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่พอดแคสต์รายการ Global Wrap พบกับผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai Zmico โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน แล้วก็ มีติดวันทำการวันแรกของเดือนตุลาคมนะครับดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศหลักก็คือตลาดหุ้นสหรัฐ และก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ยังปิดผสมติดต่อกันนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมาปิดปลายสัปดาห์ที่ 4,357.04 จุดนะครับ ลดลง 2.21% ระหว่างสัปดาห์ โดยมีแรงกดดันจากการปรับขึ้นของอัตราเงินเฟ้อ หลังดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐเนี่ยแตะ 5% ติดต่อกันมาแล้ว 3 เดือนนะครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังหมดโควิดได้ รวมทั้งการปรับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็เกิน 1.5% เป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ย แม้ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยคาดการณ์ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะมีขึ้นในปี 2022 นะครับ หรือว่าปีหน้าก็ตาม ทั้งนี้เนี่ยการปรับลงของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็นำลงโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับที่ราคาหุ้นเนี่ยตอบสนองไวกับการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนะครับอาทิเช่น Microsoft Apple Amazon รวมทั้ง Google ก็เลยส่งผลให้เดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี S&P 500 เนี่ยปรับตัวลงถึง 5% ส่วนดัชนีห้างเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 1.59% นะครับจากที่สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยปรับตัวลงแรง เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยเริ่มคลายความกังวลวิกฤตหนี้ของ Evergrande นะครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีนที่ ไม่สามารถจ่ายเงินต้นและก็ดอกเบี้ยหุ้นกู้ตามกำหนดนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยคาดหวังว่าทางการจีนเนี่ยจะยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับประกอบกับ Evergrande เองเนี่ยก็มีแผนที่จะขายสินทรัพย์บางส่วนของบริษัทออกไปเพื่อจ่ายคืนหนี้นะครับโดยหุ้นที่ช่วยดันดัชนีห้างเส็งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น AIA HSBC ธนาคาร China Construction นะครับก็มีเพียง WuXi Bio บริษัท Biotech ที่เข้ามาติดนะครับในขณะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังมีแรงขายต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Alibaba Xiaomi Technic รวมทั้ง Sunny Optical โดยในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีห้างเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลงแรงถึง 5% นับตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับก็มีจำนวนมณฑลมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศจีนเนี่ยที่ประสบกับปัญหาไฟฟ้าดับซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ไฟฟ้าดับที่รุนแรงมากที่สุดของประเทศนะครับในรอบกว่า 10 ปี ทำไมประเทศจีนเนี่ยที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกเนี่ยและก็มีความต้องการบริโภคพลังงานมากที่สุดในโลกเนี่ยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยที่กำลังฟื้นตัวกับการระบาดของโควิด -19 เนี่ยจึงประสบกับปัญหาไฟฟ้าดับนะครับซึ่งในบอดคาสต์นี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันว่าวิกฤตการณ์ขาดแคลนพลังงานของจีนเนี่ยจะส่งสัญญาณเตือนอะไร ทั้งนี้เนี่ยปัญหาไฟฟ้าดับของจีนเนี่ยที่เกิดขึ้นปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุที่บังเอิญเข้ามาในเวลาเดียวกันนะครับ อันแรกเนี่ยก็มาจากการควบคุมปริมาณการผลิตไฟฟ้าจากส่วนกลางให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับทั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการปฏิรูปแล้วก็การพัฒนาแห่งชาติของจีนเนี่ยหรือชื่อย่อก็คือ NDRC เนี่ยได้มีการกำหนดเป้าหมายปริมาณการใช้ไฟฟ้าของแต่ละมณฑลในแต่ละไตรมาสนะครับโดยมีเป้าหมายคือการลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าในปี 2021 ต่อ GDP ลงเนี่ย 3% นะครับเมื่อเทียบกับปี 2020 ทั้งนี้เนี่ยในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย NDRC ก็มีการตรวจสอบพบว่ามีอยู่ 9 มณฑลที่ใช้ไฟฟ้าเกินเป้าหมายของไตรมาสไปมากนะครับแล้วก็มีอีก 10 มณฑลที่ใช้ไฟฟ้าสูงกว่าเป้าไปเล็กน้อยทำให้ต้องมีการปันส่วนปริมาณการใช้ไฟฟ้าโดยมีการปรับลดปริมาณผลิตไฟฟ้าลงนะครับสาเหตุถัดมาก็คือมาจากความไม่สมดุลระหว่างความต้องการบริโภคและก็ปริมาณผลิตถ่านหินนะครับทั้งนี้เนี่ยถ่านหินเป็นแหล่งเชื้อเพลิงหลักในการผลิตพลังงานไฟฟ้าของจีนนะครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 70% ของแหล่งเชื้อเพลิงทุกชนิดรวมกันและที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณการผลิตถ่านหินในประเทศจีนเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ต่ำกว่าความต้องการบริโภคในประเทศนะครับโดยในเดือนสิงหาคมปีนี้เนี่ยการผลิตไฟฟ้าจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนซึ่งต้องใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่มขึ้น 12.6% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2020 นะครับเนื่องจากความต้องการใช้ไฟฟ้า ของจีนเนี่ยที่สูงขึ้นหลังเศรษฐกิจกลับมาขยายตัวหลังผลกระทบโควิดเนี่ยทำให้โรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เนี่ยกลับมาผลิตแล้วก็ต้องมีการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับจากที่เกิดปัญหาการหยุดชะงักของ supply chain แต่จีนเองเนี่ยกับผลิตถ่านหินในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำกว่านะครับก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ 4% นะครับอันเป็นผลพวงจากเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยจีนเองก็เร่งรีบผลิตถ่านหินมากจนเกินไปจนทำให้เกิดอุบัติเหตุในเหมืองถ่านหินบ่อยครั้งนะครับตามที่เราเคยเห็นข่าวนะครับจนกระทั่งทางการจีนเนี่ยต้องออกกฎระเบียบควบคุมความปลอดภัยจึงทำให้การผลิตถ่านหินของจีนเนี่ยเติบโตช้าลงนะครับประกอบกับปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานน้ำเนี่ยน้อยลงนะครับเนื่องจากภาวะแห้งแล้งก็เลยยิ่งเป็นการซ้ำเติมภาวะการขาดแคลนไฟฟ้าภายในประเทศนะครับ ปัจจัยต่อมาเนี่ยมาจากการนำเข้าถ่านหินของจีนที่ชะลอตัวลงเช่นกันนะครับทั้งนี้เนี่ยจีนมีการนำเข้าถ่านหินจากแหล่งต่างประเทศเนี่ยสัดส่วนประมาณ 10% ของความต้องการใช้ในประเทศนะครับโดยนำเข้าจากประเทศอื่นอย่างเช่นอินโดนีเซียนะครับก็เป็นแหล่งที่นำเข้านะครับแล้วก็มีประเทศออสเตรเลียซึ่งก็เคยนำเข้าปีละ 50-60 ล้านตันนะครับแต่หลังจากที่จีนเนี่ยมีการจำกัดการนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับตั้งแต่ครึ่งหลังของปี 2020 เนี่ยก็มาประสบกับปัญหาการส่งออกถ่านหินของอินโดนีเซียนะครับที่ชะลอตัวลงจากผลกระทบการระบาดของโควิดรวมทั้งผลกระทบจากที่ภูมิอากาศก็เลยทำให้จีนเนี่ยนำเข้าถ่านหินได้น้อยลง ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยประกอบกับทั้งบริษัทผลิตไฟฟ้าแล้วก็ทางการจีนเนี่ยไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ความต้องการบริโภคไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ปริมาณ ผลิตเนี่ยมีจำกัดในเดือนกันยายนเนี่ยเพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงเนี่ยทั้งหน่วยงานรัฐบาลแล้วก็บริษัทไฟฟ้าเนี่ยต่างก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับที่ทำให้ปริมาณผลิตไฟฟ้าเนี่ยมีเพียงพอใช้แล้วก็คาดว่าในเดือนกันยายนเนี่ยสถานการณ์เนี่ยจะผ่อนคลายลงนะครับแต่ปรากฏว่า ปริมาณผลิตไฟฟ้าเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยกลับไม่พอใช้นะครับทั้งนี้เนี่ยคาดว่าในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยสถานการณ์ความไม่สมดุลระหว่าง demand และ supply เนี่ยน่าจะคลี่คลายลงนะครับแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นก็ได้มีการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าที่มาจากเชื้อเพลิงที่เป็นถ่านหินรวมทั้งให้มีการเพิ่มการผลิตถ่านหินในประเทศแล้วก็มีการกลับมานำเข้าถ่านหินจากประเทศออสเตรเลียอีกครั้งนะครับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเนี่ยวิกฤตการขาดแคลนพลังงานของจีนครั้งนี้เนี่ยเป็นสัญญาณว่าโลกอาจจะไม่สามารถพึ่งพาพลังงานทางเลือกได้ทั้งหมดนะครับจึงจำเป็นต้องมีระบบการกักเก็บไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะแบตเตอรี่แล้วก็เหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกนะครับจากที่ความต้องการเชื้อเพลิงฟอสซิลของโลกเนี่ยที่ยังมีอยู่นอกจากนี้เนี่ยการลดการผลิตของภาคอุตสาหกรรมจีนเนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนผลิตภัณฑ์สินค้าขั้นกลางที่ทั่วโลกจะต้องนำไปผลิตต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นโลหะภัณฑ์ชิปของวงจรอิเล็กทรอนิกส์และก็อาจจะส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่คาดได้นะครับซึ่งก็หมายถึงว่าโอกาสที่ธนาคารกลางเนี่ย อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ ก่อนปิดท้ายรายการเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade แล้วก็พบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ